สวัสดีครับสวนตัวชอครับผม ไอ้เจ้านี่ก็ขยันแท้ ขยันเอาจริง ลูกยังไม่ทันจะ ลืมตาเลย ไปช่วยกันป้อนนู้น ไปไอ้หนุ่ม ไม่ค่อยทำหน้าที่เลยนายอ่ะ โอเคคราวนี้ สวัสดีฮาฮากันไป เดี๋ยวเราติดตามว่าเอายังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับผม กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ค็อกคาเทลน้อยนี่พ่อมันมาแอบอยู่อีกเนี่ย มันจะมาแอบดูทำไมไปช่วยเมียมึงเลี้ยงลูกลงไป คราวนี้สวัสดี เก็บตกพ่อจอมคึก ดู ขณะนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแล้ว พ่อจอมคึกครับ ส่วนเมียกับลูกก็อยู่ในรัง แล้วดูเจ้า ไม่รู้จะคึกไปไหน ยังไง คึก
Sorry ass DJ.
หงอนนี่สุดจริงๆครับ คึกเอาเล่นกล้องหน่อย ปิดแฟลชแป๊บดิ ปึ๊บ ไป ดูเมียดูลูกไปแล้ว ไม่ยอมเข้าไปช่วยกันป้อน
You can get some.
ชะเง้อแลมองอยู่นั่นแหละ โอเค เท่านี้ สวัสดีครับผม
นะครับผม สวัสดีครับ